การนำเสนอผลงานอันเป็นเลิศของกลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะ โรงเรียนสิรินธรวิทยานุสรณ์ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาอุบลราชธานีอำนาจเจริญ หัวหน้ากลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะ นายประกายพยุงวงศ์ ครูผู้สอนรายวิชาทัศนศิลป์ นายอักษิริพรหมพุ้ย ครูผู้สอนรายวิชาทัศนศิลป์ นางสาวรัตดาลักษา ครูผู้สอนรายวิชาดนตรี และนางสาว Nilobon Pisamai ครูผู้สอนรายวิชานาฏศิลป์ การนำเสนอผลงานอันเป็นเลิศของกลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะ ดนตรี และนาฏศิลป์ ซึ่งถือเป็นส่วนสำคัญในการพัฒนาความสามารถของนักเรียน ทางด้านความคิดสร้างสรรค์ การแสดงออก และการใช้ศิลปะในการสื่อสาร การเรียนรู้ในกลุ่มศิลปะ ดนตรี และนาฏศิลป์นั้น ไม่เพียงแต่เป็นการฝึกฝนทักษะในการสร้างสรรค์ผลงาน หรือการแสดงเท่านั้น แต่ยังเป็นการเสริมสร้างความมั่นใจ การพัฒนาบุคลิกภาพ และการเข้าใจในคุณค่าของศิลปะและวัฒนธรรม ผลงานที่เราจะได้เห็นในครั้งนี้ เป็นผลลัพธ์ของความมุ่งมั่นตั้งใจ และความสามารถของนักเรียนทุกคน ที่ทุ่มเทในการฝึกฝนและสร้างสรรค์ ผลงานด้านศิลปะ นักเรียนของเราได้สร้างสรรค์ผลงานที่โดดเด่นและมีเอกลักษณ์เฉพาะตัว ผลงานเหล่านี้แสดงถึงความคิดสร้างสรรค์ การจัดองค์ประกอบที่ลงตัว และการใช้เทคนิคต่างๆ อย่างชำนาญ นักเรียนแต่ละคนได้แสดงออกถึงอารมณ์และความรู้สึกผ่านผลงานศิลปะได้อย่างน่าประทับใจ จึงมีผลงานอันเป็นที่ประจักษ์ดังนี้ รางวัลเหรียญทอง รองชนะเลิศอันดับที่ 1 กิจกรรมการแข่งขันสร้างสรรค์ภาพด้วยการปะติด ระดับมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึง 3 งานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ระดับชาติ ครั้งที่ 65 ปีการศึกษา 2558 รางวัลเหรียญทองชนะเลิศ กิจกรรมการแข่งขันสร้างสรรค์ภาพด้วยการปะติด ระดับมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึง 3 งานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ระดับชาติ ครั้งที่ 66 ปีการศึกษา 2559 รางวัลเหรียญทองชนะเลิศ กิจกรรมการแข่งขันสร้างสรรค์ภาพด้วยการปะติด ระดับมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึง 3 งานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ระดับชาติ ครั้งที่ 67 ปีการศึกษา 2560 รางวัลเหรียญทองชนะเลิศ กิจกรรมการแข่งขันสร้างสรรค์ภาพด้วยการปะติด ระดับมัธยมศึกษาปีที่ 1-3 งานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ระดับชาติ ครั้งที่ 68 ปีการศึกษา 2561 รางวัลเหรียญทอง รองชนะเลิศอันดับที่ 1 กิจกรรมการแข่งขันสร้างสรรค์ภาพด้วยการปะติด ระดับมัธยมศึกษาปีที่ 1-3 งานศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับชาติ ครั้งที่ 69 ปีการศึกษา 2562 รางวัลเหรียญทอง รองชนะเลิศอันดับที่ 1 กิจกรรมการแข่งขันสร้างสรรค์ภาพด้วยการประติด ระดับมัธยมศึกษาปีที่ 1-3 งานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ระดับชาติ ครั้งที่ 70 ปีการศึกษา 2565 ได้รับรางวัล ระดับเหรียญเงิน กิจกรรมการวาดภาพระบายสี ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4-6 งานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ระดับชาติ ครั้งที่ 70 ปีการศึกษา 2565 ผลงานด้านดนตรี นักเรียนได้แสดงให้เห็นถึงทักษะการเล่นดนตรี การร้องเพลง และการประพันธ์เพลง ผลงานเหล่านี้สะท้อนให้เห็นถึงความสามารถในการประสานเสียง ความเข้าใจในจังหวะ และทำนอง รวมถึงการใช้ดนตรีในการถ่ายทอดอารมณ์และเรื่องราว นักเรียนของเราได้สร้างสรรค์ผลงานเพลงที่เต็มไปด้วยความหมายและความสวยงามของดนตรี จึงมีผลงานเป็นที่ประจักษ์ดังนี้ ได้รับรางวัลระดับเหรียญทอง กิจกรรมการแข่งขันเดี่ยวดนตรีพื้นเมือง เดี่ยวโปงลาง ระดับมัธยมศึกษาปีที่ 1-3 งานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ระดับชาติ ครั้งที่ 69 ปีการศึกษา 2562 ได้รับรางวัลระดับเหรียญเงิน กิจกรรมการแข่งขันเดี่ยวดนตรีพื้นเมือง เดี่ยวโหวด ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1-3 งานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ระดับชาติ ครั้งที่ 69 ปีการศึกษา 2562 ได้รับรางวัลระดับเหรียญทอง กิจกรรมการแข่งขันขับร้องเพลงสากล ประเภทหญิง ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 งานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ระดับชาติ ครั้งที่ 70 ปีการศึกษา 2565 ได้รับรางวัลระดับเหรียญทอง กิจกรรมการแข่งขันขับร้องเพลงพระราชนิพนธ์ ประเภทหญิง ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1-3 งานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ระดับชาติ ครั้งที่ 70 ปีการศึกษา 2565 ผลงานด้านนาฏศิลป์ นักเรียนได้แสดงถึงความสามารถในการร่ายรำ การแสดงนาฏศิลป์พื้นบ้าน และการแสดงนาฏศิลป์ร่วมสมัย ผลงานเหล่านี้ไม่เพียงแต่แสดงถึงทักษะทางกายภาพที่ยอดเยี่ยม แต่ยังแสดงถึงวัฒนธรรม ประเพณี และความงดงามของศิลปะการแสดง ผ่านการเคลื่อนไหวของร่างกาย นักเรียนแต่ละคนได้แสดงออกถึงความมุ่งมั่นและความเข้าใจในศิลปะนาฏศิลป์ได้อย่างยอดเยี่ยม จึงมีผลงานเป็นที่ประจักษ์ ดังนี้ ได้รับรางวัลระดับเหรียญทอง กิจกรรมการแข่งขันนาฏศิลป์ไทยอนุรักษ์ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึง 3 งานศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับชาติ ครั้งที่ 70 ปีการศึกษา 2565 ขอจบการนำเสนอ ผลงานอันเป็นเลิศของกลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะ โรงเรียนสิรินธรวิทยานุสรณ์ ขอขอบพระคุณค่ะ